อันนี้ก็สำคัญเลยจ้า ถ้าเอาอันนี้มาใส่ก็ต้อง ต้องเฮ็ดตอนอากาศร้อนๆเนาะจ้า เพราะว่าอันนี้จั่งสิได้แห้งเนาะจ้า อันนี้ก็น้ำมันเบนซินจ้า กล่องโฟมค่ะพี่น้อง แช่ลงไปนี่เนาะจ้า ก็กล่องโฟมก็จะค่อยละลายเนาะจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังกะจะมาอุดหลังคารั่วค่ะ เทน้ำมันเบนซินลงเนาะจ้า จะเฮ็ดส่วนผสมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า มี เอฟ ซี หลายคนถามว่า แม่ปังใส่น้ำมันหยัง น้ำมันเบนซินจ้า แล้วเอากล่องโฟมนี่ลงไปเนาะจ้า กล่องโฟมก็จะเปื่อย เอาไปอุดที่สังกะสีเก่าๆที่เป็นห้อยรั่วจั่งซี้ก็อุดได้เด้อจ้า ใช้ได้อีหลีเด้อจ้า ทนทาน เอาใส่หลายๆ น้ำมันก็จะเริ่มจะเป็นเหนียวๆจั่งซี้แล้วเนาะจ้า ประมาณนี้จ้า นี่ค่ะพี่น้อง จิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้า สังกะสีก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้อง มาที่นี่ นี่ค่ะ ตรงน็อตมันนี่จะรั่วเนาะ จะรั่วหม้องมุมหัวน็อตนี่นะจ้า วันนี้ก็เอาอันนี้มาใส่ มันก็จะเป็นยางหุ้มเนาะจ้า ก็จะบ่รั่ว เฮ็ดแบบนี้ก็ดีพร้อมจ้า แล้วก็ประหยัดพร้อมเนาะจ้า บ่ต้องง้อช่างยากเนาะ เฮ็ดเองก็ได้จ้ะทุกคน รั่วหม้องอื่นก็บ่รั่วพี่น้องจ้า บัดไปรั่วใส่ห้องนอนพอดี ก็เลยต้องหาวิธีอุดซะแล้วค่ะบัดนี้ ที่นอนก็เปียกเบิดเนาะ นั่นแล้วพี่น้องจ้า เอามือเอา เลอะเทอะแหน่จักหน่อยเนาะ อุดไว้หมดทุกรูเลยค่ะพี่น้อง ย้านรั่วอีกเนาะจ้า อากาศก็ร้อนร้อน จั่งแห้งไวเนาะจ้า แล้วแล้วจ้าพี่น้อง อากาศร้อนร้อน เพราะว่าต้องเลือกอากาศร้อนร้อนจั่งซี้เนาะจ้า จั่งสิแห้งไว หรือจะเฮ็ดนำสังกะสีเก่าเก่าจั่งซี้นะคะ เอาไป เอาอันนี้ไปอุด ก็ทนทาน เอาอยู่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายบ่ต้องง้อช่างเนาะจ้า ประหยัดพร้อม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ มือก็เปื้อนเปื้อน บ๊ายบายค่ะ